หวาดระแวง ไข้หวัดใหญ่กำลังเข้ามาใกล้ขอเชิญทุกคนให้ระมัดระวังและดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างเคร่งครัด เพราะในช่วงฤดูฝนนี้ภาวะอากาศที่ชื้นและเย็นเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งสามารถติดต่อกันได้ง่ายจากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยทั้งนี้สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เตือนให้ประชาชน ใช้มาตรการป้องกันตนเองด้วยวิธี ปิดล้างเลี่ยงหยุด ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายและสามารถปฏิบัติได้ทุกวันนอกจากนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มที่ควรได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปะ นี่ละหนึ่งครั้งเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นภาวะรุนแรงและเสียชีวิตกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้รวมถึงหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคปอดหัวใจและเบาหวานทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 และดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ https://ddc.mop.go.th/upload/file/5624620251017160925.pdf แต่ที่น่าสนใจคือมีบางคนอาจคิดว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะทำให้เป็นไข้หวัดใหญ่จริงๆ ซึ่งความคิดนี้ไม่ถูกต้องเพราะวัคซีนที่ใช้เป็นวัคซีนที่ผ่านการปรับรูปแบบแล้ว ไม่สามารถทำให้เป็นโรคได้ แต่จะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการฉีดวัคซีนเป็นวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพและควรได้รับความสนใจจากทุกคน แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือมีดัชนีมวลกายมากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร จึงเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคไข้หวัดใหญ่ คำตอบคือ เพราะผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากมักมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าคนทั่วไปทำให้เมื่อติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่มีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะรุนแรงมากกว่า 5 ดังนั้นการฉีดวัคซีนเป็นวิธีการป้องกันที่ควรได้รับความสนใจจากกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้อย่างมาก ทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ไข้หวัดใหญ่สคร11 กรมควบคุมโรค ตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีและสายด่วน 1422